หืม ต้นอันนี้หอมจังเลยอะใบไอ้เนี่ยอากิรู้ไหมใบอะไร
อะไรเอ่ย
อะไรเนี่ยที่เป็นลูกๆอะมะเขือเคือปะ วิตามินซีสูงมากอากิเคี้ยวเลย เปรี้ยวไหม แต่ว่าวันนี้เมนูที่นำเสนอคือต้นที่พี่อากิปลูกวันนี้รู้ไหมต้นอะไร
ต้นอะไรเอ่ย
กระเพราอากิไปปลูกมาใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
กระเพรานี่คุณสมบัติคือเขามีฤทธิ์ร้อนพี่อากิช่วยต้านโควิดได้นะ
ใช่ไหม
แต่ว่าวันนี้เมนูที่นำเสนอมันต้องเป็นเมนูเส้นอีกแล้วเพราะว่าเราชอบกินเส้นกันใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออไปเลย ส่วนประกอบก็จะมีไข่เป็ดนะคะ ใบกระเพรานะคะ ทุกคน แล้วก็เส้นบะหมี่ นี่เลยเส้นบะหมี่ อากิหิวยัง
หิวยะ
วิธีการทำก็ง่ายๆนะทุกคน ใส่น้ำมันพืช เอาไข่ลง เอาใบกะเพราลงไปคลุกๆๆเสร็จปุ๊บก็เอาเครื่องปรุงลงไปนะคะ แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปประมาณหนึ่งแก้ว แล้วก็เส้นลงไปคลุก แค่นี้สุกพร้อมรับประทาน ตักใส่จานกินได้นะคะ ทุกคน พร้อมยัง พร้อมจะกินนะยัง
พร้อมละ
โอเค เอากี่จาน
สองร้อย
สองร้อยจาน อันนี้ลงทุนประมาณเท่าไหร่ บะหมี่ซองละสิบบาท สิบสองบาท สองซอง ยี่สิบสี่ แล้วก็ซองละแปดบาท สองซอง แปดสองสิบหก เป็น สี่สิบใช่ไหม ไข่หนึ่งฟอง ห้าบาท กะเพราสิบบาท เป็น ห้าสิบห้าบาท เมนูมื้อนี้ห้าสิบห้าบาททานทานได้ สองคน อันนี้คือไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ <laughs> ค่ากระทะ